วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลสดวันนี้ครับกับทางด้านของแบงค์กบฏลูกหนังกลับมาเหมือนเช่นเคยครับกับแนวทางที่คัดมาให้โดยวันนี้ครับขอ ไปเน้นที่บอลพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างแอสตัน วิลล่าครับเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิล คู่นี้สถิติ head to head พบกัน 10 นัดครับต้องบอกว่าเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลทำผลงานได้ดีกว่าพวกเขาชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 มาที่ผลงาน 20 นัดหลังสุดของแอสตัน วิลล่าพวกเขาชนะ 11 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 7 ครับส่วนผลงานในบ้านพวกเขาชนะ 15 เสมอ 5 ไม่แพ้ใครเลยมาที่ผลงานของนิวคาสเซิล 20 นัดหลังสุดครับ วันนี้พวกเขาชนะไป 8 เสมอ 4 แพ้ 8 ครับส่วนเกมเยือนพวกเขาชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ 8 โดยรวมเนี่ย ผลงานของนิวคาสเซิลถือว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับโดยเฉพาะบอลกระชับมิตรเนี่ย ก่อนเปิดฤดูกาลพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับแต่ว่าผลงานในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่ยัง จะ ดูดีพอสมควรนะครับถึงแม้ช่วงหลังจะไม่ดีมากแต่ว่าตอนนี้ผมมองว่านิวคาสเซิลมีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นพอสมควรนะครับในเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือความพร้อมของทีมตอนนี้ดูไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็องค์กรภายในอย่างเรื่องของอีซักเนี่ยดูแปลกๆนะครับดูการจัดการไม่ค่อย work ครับดูไปดูมาเนี่ยผมว่าน่าจะมีปัญหาพอสมควรในทางกลับกัน วิลล่านะครับถือว่าเป็นทีมที่อุ่นเครื่อง อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าผมว่าสภาพความพร้อมเนี่ย วิลล่าดูดีกว่านะครับแล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างดีถึงแม้เนี่ยสถิติเจอกันตัวนิวคาสเซิลจะขี่ยับนะครับแล้วก็ถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ย แต่จริงๆแล้วช่วงหลังเนี่ยวิลล่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านแล้วเจอนิวคาสเซิลมักจะเก็บชัยชนะได้นะครับวันนี้ผมว่าสภาพความพร้อมของนิวคาสเซิลไม่ค่อยดีครับดังนั้นขอให้เชียร์ทางด้านของแอสตันวิลล่าครับเชื่อว่าน่าจะไปได้นะครับ แล้วก็คู่ต่อไปคู่ระหว่างสเปอร์ครับเจอกับเบิร์นสลีย์คู่นี้สถิติ head to head พบกันเนี่ย10 นัดนะครับเป็นทางด้านสเปอร์ชนะไป 8 เสมอ 1 แพ้ 1 มาที่ผลงานของสเปอร์ 10 นัดหลังนะครับพวกเขาชนะ 20 นัดหลังนะครับพวกเขาชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 7 ส่วนผลงานในบ้านเนี่ย ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 8 มาที่เบิร์นลี่ 20 นัดหลังพวกเขาชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับแล้วก็ ผลงานเกมเยือนชนะ 11 เสมอ 6 แพ้แค่ 3 เบิร์นลี่นี่เพิ่งขึ้นแชมป์มานะครับเพิ่งเลื่อนแชมป์มาจากลีกแชมเปี้ยนชิพดังนั้นเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าบอล มันอาจจะคนละมาตรฐานหน่อยนะครับแล้วก็เบอร์ลี่เราต้องพูดตามตรงว่าพวกเขาไม่มีผู้รักษาประตูที่ฤดูกาลที่แล้วเป็นเจมส์แทฟฟอร์ดด้วยมาวันนี้เจอสเปอร์นะครับโดยรวมเนี่ยผมว่าสเปอร์ ยิ่งเล่นยิ่งดูดีนะครับแล้วก็ยิ่งนัดล่าสุดเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงอาจจะมีเรื่องของเหนื่อยล้าบ้างนะครับแต่ผมว่าเกมนี้ถ้าดูจากโอ้แต่เรทราคาออกมาค่อนข้างสูงนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ย เชื่อว่าสเปอร์ไม่น่าชนะขาดนะ ไม่น่าชนะขาดผมว่าเกมนี้ครับสเปอร์อาจจะชนะจริงแต่ชนะไม่ขาดดังนั้นเนี่ยให้ถือหางทางด้านของเบอร์ลี่ครับเชื่อว่าน่ายันไหวนะครับแล้วก็คู่ต่อไปไบรตันเจอกับฟูลแลมครับคู่นี้สถิติ head to head พบกันเป็นฟูลแลมที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับ10นัดหลังพวกเขาชนะ6เสมอ3แล้วก็แพ้แค่1ไบรตันครับ20นัดหลังพวกเขาชนะ11เสมอ6แพ้3ครับผลงานในบ้านชนะ9เสมอ7แพ้แค่4มาที่ผลงานของฟูลแลม20นัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะ10เสมอ1แพ้9ครับเกมเยือนเนี่ยชนะ9เสมอ5แพ้6โดยรวมแล้วเนี่ยฟูลแลมเป็นทีมที่อุ่นเครื่องค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าทั้ง เกมอุ่นเครื่อง3นัดเนี่ยชนะรวดนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูผลงานของไบรตันในเกมอุ่นเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ มีเสมอแค่เกมเดียวนะครับที่เหลือชนะรวดซึ่งถ้าดูจากผลงานเนี่ยแหมไบรตันเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีจริงๆนะครับวันนี้มาเจอ ทีมที่ช่วงหลังเนี่ยสะดุดนะครับในการเล่นนอกบ้าน แต่ว่าสถิติคู่นี้เนี่ยต้องยอมรับว่าฟูลแลมดีกว่านะครับแต่ว่าผลงานไบรตัน พอเจอด้วยกันเนี่ยแหมเป็นต่อทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นกันและไบรตันส่วนใหญ่ไม่เคยชนะฟูลแลมผมว่าเกมนี้ครับเหมือนเช่นเคยถือหางกัดฟันเชียร์ฟูลแลมครับเชื่อว่าไม่น่าแพ้ แล้วก็คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์ครับน้องใหม่เจอกับเวสต์แฮม คู่นี้ head to head เจอกันครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมทำผลงานได้ดีกว่า10นัดเนี่ยพวกเขาชนะ4เสมอ5แพ้แค่1นะครับฟอร์มของซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้านเนี่ย20นัดหลังพวกเขาชนะ6เสมอ2แพ้12ครับส่วนผลงานในบ้านชนะ7เสมอ6แพ้7มาที่เวสต์แฮมครับ20นัดหลังชนะ7เสมอ5แพ้8แล้วก็เกมนอกบ้านเนี่ยชนะ6เสมอ4แพ้ถึง10นะครับ ดูจากรูปเกมวันนี้เนี่ยเกมอุ่นเครื่องของเวสต์แฮม5นัดที่ผ่านมาถือว่าโอเคนะครับสะดุดแค่นัดเดียว ทีนี้ถ้าดูจากผลงานเนี่ยผมว่า ซันเดอร์แลนด์น้องใหม่เสริมทัพค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เห็นได้ชัดว่า เกมกระชับมิตรเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะออกแพ้รวดนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆถือหางซันเดอร์แลนด์ไว้ก็ไม่เสียหายแต่ว่าดูทรงแล้วน้องใหม่ยังต้องปรับตัวครับเพราะว่าตัวผู้เล่นเยอะเหลือเกินดังนั้นให้ ซื้อความประสบการณ์ครับขอให้เชียร์ทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็คู่ต่อไป คู่ระหว่างวูฟแฮมตันวันเดอร์ครับเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้10นัดหลังที่เจอกันเนี่ยซิตี้ชนะไปถึง9นะครับเสมอ0แพ้ไปแค่เกมเดียว มาที่ผลงานวูฟ20นัดหลังชนะ8เสมอ4แพ้8ครับแล้วก็ ผลงานในบ้านชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 11 มาฝั่งของซิตี้ครับ 20 นัดหลังพวกเขาชนะ 14 เสมอ 4 แพ้แค่ 2 ครับ แล้วก็ผลงานนอกบ้านชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 8 โดยรวมซิตี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคครับ แล้วก็ผลงานเกมเยือนก็ดีขึ้น ทีนี้ถ้าเรามาดูผลงานวูฟนะครับ โดยรวมแล้วแอบเหนื่อยนะครับ แล้วพวกเขาเสียตัว มาเทอุส กุนย่าไปด้วยตั้งแต่ตัวหลักนะครับ ผมมองว่าเกมนี้ ยังไงมาตรฐานตัวซิตี้ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่จะ ชนะขาดหรือเปล่า ซึ่งถ้าดูเรทช่วงหลังเอาจริงก็ชนะไม่ขาดนะครับ ผมว่าเกมซิตี้ถ้าดูทรงตอนนี้ ผมว่า พวกเขายังไม่ค่อยดีมาก แต่เชื่อว่าเกมนี้ผมว่าซิตี้น่าจะชนะขาดนะครับ ดูทรงแล้ววูฟยังแบบ ยังไม่ดูไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะครับ เรื่องของตัวผู้เล่น ผมว่าเกมนี้ให้เชียร์ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับแนวทางทั้งหมดนะครับที่คัดมาให้ในบอลพรีเมียร์ลีกก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าชอบไม่ชอบทีมไหน แต่ถ้าอยากได้บอลสดนะครับที่เด็ดที่แม่นยำนะครับ สามารถแอดไลน์ด้านล่างแล้วทักหาทางด้านของแบงค์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ